สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับเซลนั่นรถบรรทุกอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ เซลนั่นนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกนะครับทุกรุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็น4ล้อน้อยนะครับบ่ว่าสิเป็น6ล้อน้อย6ล้อกลาง6ล้อใหญ่นะครับ10ล้อนะครับ FVM เพลาเดี่ยว2เพลารวมถึงรถพ่วงหัวลากนั่นเองครับขึ้นเซลรถบรรทุกทุกอย่างครับผมตัวถังทุกรูปแบบนะครับมื้อนี้นะครับด้านหลังเซลนั่นนะครับก็คือเป็นรถพี่ใหญ่สุดนะครับเป็นรถ10ล้อ MIXER นะครับเป็น FXZ นะครับ320 แรงม้าของเฮานั่นเองนะครับซึ่งมื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับคือมื้อวานเซลนั่นเอารถมาโชว์ให้ลูกค้าแล้วก็มา test งาน test การใช้งานจริงๆนะครับของลูกค้านะครับซึ่ง คันพี่ใหญ่สุดนี่ก็สิต่อโมคิวกันอยู่ประมาณ 5.5 6 คิวบ้าง 5 6.5 บ้าง 7 คิวบ้างนะครับประมาณนี้แล้วแต่ลูกค้าที่สั่งนะครับผมนะฮะหลักๆจุดเด่นนะครับของเขาก็คือนะครับ ของรถรุ่นนี้ก็คือนะครับ แน่นอนครับหน้าตาครับเป็นรถอีซูซุรุ่นใหม่เนาะสวยงามสง่านะครับผมรถคันนี้ก็ติด Teletech มานำนะครับโฆษณานิดนึง Teletech ก็คือเป็นGPS นะครับที่มาจากอีซูซุตรีเพชรนะครับซึ่ง มีคุณค่ามากกว่า GPS ทั่วไปก็คือนะครับช่วยพัฒนาคนขับของเฮานำนะครับ ให้คนขับขับโดยอย่างปลอดภัยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจาะลึกมากกว่านี้เดี๋ยวเซลนั่นจะมีทีมงานอีกทีหนึ่งนะครับผม ยางนะครับก็ยางเป็นยาง1,100นะครับส่วนมากก็คือที่เซลนั่นบอกว่า รถ MIXER ส่วนมากก็จะเป็นยางผ้าใบนะครับเพราะว่าการใช้งานจริงๆนะครับเฮาก็บ่ได้ว่าแล่นทางลาดยางอย่างเดียวคือว่านะครับบางทีอาจจะเป็นดินเป็นหินเป็นทรายเป็นปีนไต่ทางชันนะครับจะเป็นบางยางผ้าใบยางบังนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็บอกคือเก่าครับคือ6ล้อเนาะรถ10ล้อ MIXER คันนี้บ่แม่นรถที่ดัดแปลงมาจากอีซูซุรุ่นใดรุ่นหนึ่งบ่แม่นเลยครับเป็นรถที่ออกแบบ โดยตรงนะครับโดยเฉพาะของ10ล้อ MIXER นั่นเองนะครับบ่ว่าสิเป็น ไฟวิว PTO นะครับก็เป็นของ10ล้อ MIXER เลยนะครับผม10ล้อ MIXER เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือเบรกครับผมเบรก รุ่นนี้นะครับก็คือใส่เบรกแบบลมล้วนมาเลยนะครับเพราะว่า ปูนเอยน้ำเอยหรือของเหลวนะครับบางเทื่อน่ะเวลาเราอยู่ในโม่หรือในโต๊ะถังนะครับมันจะมีการกระแทกนะครับฉะนั้นระบบเบรกนะครับต้อง มั่นใจครับมั่นใจนะว่าอยู่แน่นอนคือเบรกลมล้วนนั่นเองนะครับซึ่งเบรกลมล้วนกับที่อยู่ในพีใหญ่เฮานะครับอย่างเช่นว่า FXZ 360 แรงม้านะครับที่บรรทุกหนักขนาดไหนเอาอยู่แน่นอนนะครับผมนะครับ หลักๆนะครับ ไม่เลยก็คือเป็นเพลาหามแหนบครับผมนะครับอีซูซุรุ่นนี้นะครับเป็นเพลาหามแหนบที่แทบได้ว่าบ่ต้องบำรุงรักษาใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะเป็นบูทครับเป็นบูทนะครับบ่ต้องมาอัดจระบีนะครับบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับผม นะครับซึ่งรถยุโรปนะครับหรือว่า สะพานลอยใหญ่ๆที่กรุงเทพเขาสิใส่เป็นบูทนะครับเพราะว่าบ่มีการบำรุงรักษานั่นเองนะครับผม นะครับ ก็สิซอย save ค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม เฟืองท้ายแน่นอนครับก็คือรถรุ่นนี้ก็คือต้องการพละกำลังนะครับรถแล่นสั้นๆอาจจะมีปีนไต่ทางชันมีสมบุกสมบันนะครับ มีโลมมีหินมีทรายนะครับจะเป็นเฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับผมเบรกลมล้วนนะครับจะมีหม้อลมเบรกอยู่นำล้อนะครับ นำทุกล้อนะครับผม เพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจในการใช้งานของลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าบางท่านที่ ต้องการ สิใช้งานนะครับของรถ10 ล้อโม้ปูนหรือว่าสิเป็น6ล้อโม้ปูนกะเพื่อความมั่นใจเซลนั่นกันแนะนำว่านะครับให้ติดต่อมานะครับ อยากเซลนั่นเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ไปใช้งานจริงๆขับจริงๆบรรทุกของจริงๆไปเทหน้างานจริงๆนะครับย้ำนะครับฟรีครับผมฟรีนะครับบ่ว่าสิเป็นเทหน้างานใดๆก็ยินดีนะครับยินดีลูกค้าที่อยู่ อำเภอใดกระซางนะครับแจ้งมาเลยนะครับทางเบอร์โทรเซลนั่นนะครับ0817903619นะครับหรือสิทักทางเพจเซลนั่นหรือทาง Facebook ทาง TikTok ทาง YouTube นะครับเซลนั่นก็มีนะครับก็คือซื้อเดี่ยวครับหาง่ายๆครับนั่นรถบรรทุกอีซูซุนะบุรีรัมย์นั่นเองนะครับเซลนั่นนะครับประจำอยู่ที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์ นอกเมืองนั่นเองครับสังเกตง่ายๆคือเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับถ้าพี่น้องมาทาง นางรองหรือลำปลายมาศก็ที่อยู่ไกลๆก็โรบินสันนะครับเยื้องๆก็แมคโครมาปุ๊บที่อยู่ติดถนนใหญ่เห็นป้ายอีซูซุสีแดงสง่าเด่นชัดเจนแน่นอนนะครับก็ฝากลูกค้านำนะครับผมหรือว่าลูกค้าบางท่านที่นะครับว่าเบิ่งรถบรรทุกรุ่นอื่นอยู่ก็ยินดีนะครับทุกรุ่นนะครับบ่แม่นแต่ MIXER นะครับผมเซลนั่น